สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีริ้วมีรอยใครที่มีผิวแห้งกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะเลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลวัสลีนนะคะใครมีเจลวัสลีนแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะคะในส่วนของเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระนะคะเราจะใช้เจลวัสลีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะเราจะใช้เบบี้ออยจอนสันนะคะใครมีสีไหนใช้สีนั้นเลยนะคะใครไม่มีก็น้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของเบบี้ออยจอนสันสีเขียวนะคะก็จะมีวิตามินอ e และก็ว่านหางจระเข้นะคะที่ผสมลงไปในนี้นะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสีเขียวนะคะเราจะใช้เบบี้ออยอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะเพื่อที่จะมาละลายเจลวัสลีนก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสม2ตัวนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะผสมตัวอื่นลงไปนะคะเพราะว่าวัสลีนถ้าเขาไม่ละลายนะคะก็จะค่อนข้างผสมกับเข้ากับตัวอื่นได้ยากนะคะ ทุกคนให้เราผสมให้เขาเป็นเนื้อ ละลายแบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะเราจะใช้กาแฟนะคะใครจะใช้กาแฟแบบไหนได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะก็จะมีสารคาเฟอีนนะคะเขาจะช่วยต่อต้านริ้วรอยช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะเราจะใช้กาแฟอยู่ที่1ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาผสมให้กาแฟเขาละลายนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ คนให้กาแฟเขาละลายนะคะ นี่เลยนะคะสูตรนี้แปรงไม่เหมาะนะคะหลังช้อนกับมือเท่านั้นนะคะทุกคน ถ้ากาแฟเขาไม่ละลายนะคะเวลาเรามานวดแบบนี้กลัวเขาบาดผิวนะคะทุกคน ให้ใช้มือนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ วิธีไปล้างนะคะ ทุกคนให้เราใช้กระดาษเช็ดชู่แบบที่เขาเป็นน้ำนะคะ ให้เราเช็ดออกก่อนนะคะ เช็ดคราบวัสลีนทุกคราบนะคะ ให้เราเช็ดออกให้สะอาดก่อนนะคะ อย่าไปล้างหน้าโดยที่เราไม่เช็ดนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะล้างยากนะคะ เขาอาจจะเป็นเนื้อครีมวัสลีนเนาะเขาอาจจะเหนียวอาจจะหนืดนะคะ ให้เราเช็ดออกให้หน้าของเราเนี่ยให้วัสลีนเกลี้ยงเลยนะคะ ทุกคนกระดาษเช็ดชู่แบบที่เป็นน้ำนะคะเขาจะได้ไม่บาดผิวนะคะ หลังจากนั้นให้เราล้างด้วยน้ำอุ่นน้ำแรกนะคะ ต่อไปเราค่อยล้างหน้าด้วยโฟมด้วยสบู่อะไรของเราก็ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ วิธีล้างอย่างที่บอกเลยนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ